สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องภรณ์ สายทิพย์ชาแนลนะคะ วันนี้จะพามารดน้ำมะพร้าวนะคะให้น้ำมะพร้าวนะคะมะพร้าวน้ำหอมนะคะที่สวนนี้นะคะ ต้นนี้เป็นต้นที่เตี้ยมากๆเลยนะคะ ชอบมากเลยเวลาตัดจะได้ง่ายๆนะคะเนี่ยค่ะขนาดผลนะคะนี่ผลเนาะ ประมาณเอวเราเลยนะขนาดเรา คนตัวเตี้ยนะเนี่ยเอวเรานะคะถ้าคนตัวสูงเนี่ยก็ประมาณน่าจะประมาณ ต้นขาเนาะประมาณต้นขาของคนตัวสูงนะคะแต่เรานี่เอวเนาะ นี่นะคะเตี้ยเพราะว่า สูตรตามที่เรามีคลิปก่อนหน้านี้ที่ออกไปนะคะ ก็น่าจะพิสูจน์ได้นะคะว่า กิ่ง กิ่งของมะพร้าวเนี่ยที่มันแห้งแล้วเนี่ยเราเราจะไม่ตัดทิ้งนะคะนี่นะคะเราจะปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ย นะคะถ้าถ้าใครได้ดูคลิป ก่อนหน้านี้นะคะที่บอกว่าเอ๊ะมันจะพิสูจน์ได้ไหมว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ตัดกิ่งเนี่ยต้นมันจะเตี้ยไหมต้นนี้เตี้ยนะคะแต่ต้นอื่นสูงมากๆเลยนะคะต้องปีนบันไดขึ้นไปตัด อันนี้สบายๆเนาะ อันนี้ก็สามารถที่จะตัดได้เลย สามารถที่จะเอื้อมมือแล้วก็ตัดได้เลยเนาะ นี่ค่ะวันนี้ก็ตอนนี้ให้น้ำนะคะ ให้น้ำมะพร้าวแต่เราต้องยืนเฝ้านะคะไม่งั้นจะจะลืมลืมปิดน้ำเนาะ ถ้าเปิดทิ้งไว้นะจะลืมทิ้งจะลืมลืมเปิดน้ำทิ้งไว้นะมันก็จะ ดูทำนู่นทำนี่เพลินๆนะคะ ทำนู่นทำนี่เพลินๆแล้วก็ลืมปิด ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะคะ เปลืองน้ำ นี่นะคะ เราทำไว้แบบนี้เนาะ แต่สำหรับต้นอื่นเราก็จะใช้สายยางนะคะใช้สายยาง ถ้าเป็นเอ่อ ผลไม้อื่นๆนะคะ ใช้สายยาง พวก ต้นไหนๆนะคะใช้สายยางรดเอา เราไม่ได้ติดสปริงเกอร์นะคะแต่อันเนี้ยติดไว้อย่างนี้แล้วเพราะว่ามะพร้าวเขาต้องการน้ำเยอะนะคะ เป็นพืชที่ต้องการน้ำเยอะ เออจะสังเกตว่าต้นมะพร้าวนะคะที่เขาปลูกที่เอ่อนครปฐมเนาะเท่าที่ไปเที่ยวสวนมานะคะเขาจะปลูกเอ่อตรงตรงท้องร่องเนาะ ตรงตรงกลางของร่องร่องน้ำนะร่องน้ำที่เขาปลูกผักปลูกนู่นนี่แล้วเขาก็จะมีต้นมะพร้าว ก็เลยเออถามเขาว่าทำไมต้องไว้อย่างเงี้ยมันไม่ตายเหรอน้ำเยอะขนาดเนี้ยเขาบอกมันชอบน้ำค่ะชอบน้ำเขาก็อธิบายให้เราฟังอ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะดังนั้นเราก็เลยต้นมะพร้าวก็เลยต้องทำก๊อกน้ำไว้แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะเดินสายน้ำไว้แบบนี้ นะคะแล้วก็เปิดให้แบบนี้เลยเยอะๆไปเลยเนาะ นี่นะคะ แต่ว่าต้องยืนเฝ้าอย่างที่บอก เพราะว่าเดี๋ยวจะลืมปิด บางครั้งก็จะเปิดทิ้งไว้ลืมไปเลยนะคะ บางทีครึ่งวันเอาตายแล้วยังไม่ได้ปิดน้ำ นี่นะคะ แต่ยังไม่ยังไม่แก่นะคะยังยังตัดไม่ได้ มันเพิ่งไม่นานเท่าไหร่ออกมาไม่นานเท่าไหร่ นี่มะพร้าวเตี้ยนะคะ ข้างบนก็ออกอีกแล้วนะคะ แต่แต่ต้นนี้ยัง รู้สึกเพิ่งจะให้ รู้สึกเพิ่งจะเอ่อให้ลูกให้ออกผลมาประมาณ น่าจะปีน่าจะสองครั้งเลยนะคะต้นเนี้ยต้นนี้นะคะ อ้วนมากเลยลำต้นอ้วนมาก ต้นไม่สูงเนาะ ดีนะคะ ชอบชอบมะพร้าวเตี้ย ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะทุกๆยอดไลค์นะคะแล้วก็ใครเห็นว่ามีประโยชน์นะคะก็ช่วยแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ